เกษตรอินดี้สวัสดีจ้าจ้ามื้อนี้พามาเบิ่งอันเพิ่นสีข้าวเด้อพี่น้องเอ่อสมัยใหม่เฮาเด้ออันโอ้ <laughs> โอ้ยเพิ่นมาสีข้าวพี่น้อง อันแม่ย่าเพิ่นไอ้ ฮู้จักกันเพิ่นสิเอาฟางไว้ให้งัวนี่ล่ะจ้ะเพิ่นก็เลยโอ้ยเอากลางหน้าบ้านแล้วเด้อ <laughs> นี่เด้อจ้ะพาชม พาชมเพิ่นสีข้าวเพิ่นน่ะพี่น้องเออ ไผไผบ่เคยเห็นมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อจ้ะนี่สีข้าวสมัยใหม่ อันเครื่องสีแบบนี้มันสีสีมาเป็นข้าวเปลือกเด้อพี่น้องสีจากไอเอ่อสมัยก่อนนี่เฮาสิใช้วิธีการไอ ลงแขกลานตีเข่าแม่นบ่จ้ะ อ่าพอเฮาเกี่ยวมาเป็นมัดๆแล้วเฮาสิตีเข่าบัดนี้เฮาสีเข่าแต่ว่าสมัยนี้คือเฮามีความทันสมัยขึ้นพี่น้องเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะอ่านี่เพิ่นแกมาเป็นรถอีแตนอันนี้เพิ่นเพิ่นพากันเกี่ยวมือเนื่องจากว่าไอ้ นาเพิ่นนี่มันบ่หลายแล้วก็หญ้ามันหลายเพิ่นก็เลย เอ่อลงแขกเกี่ยวมือกะ เพิ่นบ่ได้ไอ้ ใส่รถเกี่ยวแม่พี่น้องก็คือถ้าเฮาเกี่ยวจังซี่แล้ว
ยามเจ้าอยู่หน้ารถข่อยคุณใบหนึ่งเดี๋ยวขอยมาให้
จ้าจ้ะอัน ถ้าถ้าเพิ่นเอ่อเกี่ยวเกี่ยวมือจังซี่แล้วเพิ่นก็สิมาเฮ็ดการสีเขาเอิ้นว่าการสีเด้อจ้ะพี่น้องนี่เด้อพี่น้องโอ้
มามาพี่มาเก็บมามา
จ้า เด้อจ้ะพี่น้อง โอ้ย บ่ได้พ้นขีปนาวุธโอ้ยโชคดีได้ล้มมันไปทั้งคุณน่ะจ้ะพี่น้อง ใครอยู่ใต้ร่มนี่สิคันคายเนี่ยล่ะจ้ะ บัดนี้ฟางมันก็สิทับถมกันมันก็สิกองอยู่นี่บัดนี้เฮาอาจสิกวดกวดเข้ามาทั้งโซนนี่แน่นะ งัวก็บ่อึดฟางกินแล้วพี่น้องนะสิบ่ต้องไปแหวกแล้ว นี่เด้อจ้ะ ชาวนาเฮาคุมื้อนี่ก็เฮามีการอันใช้ เครื่องจักรกลเข้ามาซอยเหลือเด้อจ้ะพี่น้องมันก็ทุนแรงได้จ้ะ ถ้าเป็นสมัยโบราณเฮาก็ โอ้ย ตีเทื่อสิได้แต่ละมัดล่ะพี่น้องตีปักปักปักเคยอยู่บ่จ้ะเคยเห็นอยู่บ่จ้ะ ตีเขาสมัยโบราณจ้ะ โอ้ยเลยแล้ว โอ้ อัน มองเพิ่นหายอยู่นี่ก็หายเด้อเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งใกล้ๆเด้อจ้ะพี่น้องเด้อจ้ะคุณคุณเด้อ เอาสิทับถมกันเป็นกองเป็นกองเสร็จจ้ะ จ้า ฟอย ฟอย ทางบักพร้าวบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาให้ โอ้ยท่านใจดีแห้งจ้า นี่เด้อพี่น้องนี่เขาเพิ่น โอ้เขางามๆอยู่จ้ะ จ้ะ จ้าคลิปนี้กะ พาชม วิถีชีวิตสำนีเด้อจ้าสวัสดีจ้า